ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ มีเสียงเข้าห้องโดยสารนะครับ ก็ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ช่วงล่างนะครับเพราะว่ามันเกิด ดังตอนแรกนะตอนขับรถอยู่นะครับแล้วเกิดอาการดังนะครับ ก็ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ช่วงล่างทีนี้ไม่ใช่นะครับ ก็เลยจอดรถดูแล้วก็ ลอง เหยียบคันเร่งดูนะครับก็ดังเหมือนเดิมนะครับก็เลยไปดูที่ หน้าเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่เทอร์โบนี่แหละนะครับ เข้าใจว่าเป็นเทอร์โบพัง ทีนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผมได้มีการติดวัด boost นะครับ ติดวัด boost ตรงนี้ ก็วัด boost ขึ้นปกตินะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับก็เลย อัตราเร่งก็เหมือนเดิมนะครับปกติทุกอย่างก็เลยมาสังเกตตรงนี้ครับ ยาง ก็เรียกว่าอะไรยางกันฝุ่นหรือเปล่า เนี่ยครับมันขาดนะครับยุ่ยหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ขาดยุ่ยหมดเลยนะครับแล้วตัวเนี้ย ถ้าสังเกตมัน ไอเนี่ยมันขาดร่อนหมดเลยนะข้างนอกนะครับ ทีนี้ไอตัวแหลกพวงมาลัยตรงเนี้ยนะครับ มัน ดันไปอยู่ข้างหลังเทอร์โบนะครับทีนี้เวลาเครื่องทำงานนะครับเทอร์โบมันหมุนเนี่ยเสียงเครื่องมันจะอื้อๆนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ ฟังเสียงนะครับ เสียงแบบนี้นะครับอื้ออื้ออื้อนะครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ ตอนแรกนึกว่าเทอร์โบพังนะครับทีนี้วัด boost ก็มาปกติทุกอย่างเลยนะครับ ก็ต้องไปเปลี่ยนไอ้ตัวนี้นะครับ น่าจะ หลัก พันนี่แหละครับพันต้นๆนี่แหละนะครับเช็คอะไรดูนะครับ เสียงเข้าห้องโดยสารนะครับ โอเคครับวันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ